เติมเต็มชีวิตทุกมุมให้สมบูรณ์แบบกับคอนโด The Base สะพานใหม่ คอนโด mid-rise สูง สิบสี่ ชั้น มาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายอาทิ Botanical Lobby Panoramic Gym Clubhouse Chillaxing Zone Sunshine Atrium Hideaway Rooftop Sunrise Lagoon และ Sunset Garden วันนี้ OKDD มีห้องชุดขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย ห้าสิบหกจุดศูนย์สี่ ตารางเมตร มาให้ชม สถานที่ใกล้เคียงรอบๆ คอนโดอาทิ รถไฟฟ้า บี ที เอส สายหยุด Big C สะพานใหม่ โลตัสหลักสี่ เซ็นทรัลพลาซ่ารามอินทรา ตลาดยิ่งเจริญ มหาวิทยาลัยนอนกรุงเทพ โรงพยาบาล ซี จี เอช และวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน สนใจติดต่อ